สวัสดีครับ ช่องพระปิดตา และพระเครื่องจังหวัดชลบุรี คลิปนี้ขอเสนอประวัติ และพระปิดตาหลวงปู่เหมือนวัดกำแพง หลวงปู่เหมือน ท่านเป็นพระสงฆ์ที่มีความสำคัญมากต่อจังหวัดชลบุรีอีกรูปหนึ่ง ด้วยว่าท่านเป็นผู้มีคุณูปการต่อชาวชลบุรีเป็นอย่างมาก และยังมีวิทยาคมที่สูงล้ำ จนพระปิดตาที่ท่านได้สร้างไว้ ปัจจุบันติดหนึ่งในห้าเสือชลบุรียุคสอง หลวงปู่เหมือนท่านเกิดในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้า โดยท่านได้เป็นหลานแท้ๆของหนึ่งในห้าเสือชลบุรีในยุคนั้น เนื่องด้วยมารดาของท่านเป็นน้องสาวของหลวงปู่เจียมวัดกำแพง ในสมัยนั้นยังไม่มีโรงเรียน หลวงปู่เหมือนท่านจึงบวชเป็นเณรตั้งแต่เด็ก เมื่ออายุครบบวชในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ท่านก็อุปสมบท หลวงปู่เหมือนท่านเป็นพระที่พูดน้อย ประพฤติปฏิบัติดี สงบเสงี่ยมเรียบร้อย สุขุมเยือกเย็น และได้เรียนวิทยาคมไสยเวทต่างๆจากหลวงปู่เจียมผู้เป็นลุง เมื่ออุปสมบทได้หกพรรษา ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ท่านก็ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดกำแพง หลวงปู่เหมือนท่านเป็นพระที่มีอายุยืนยาว และได้สร้างวัตถุมงคลเอาไว้มากมาย โดยเฉพาะในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย พระปิดตารุ่นแรก พระปิดตารุ่นแรกนี้เป็นพระเนื้อผงคลุกรัก มีรูปแบบสวยงามเป็นเอกลักษณ์ และหลังยัน และยังได้รับการปลุกเสกโดยคณาจารย์ชื่อดังในสมัยนั้นหลายรูป เช่น ท่านเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลา หลวงพ่อเฮี้ยงวัดป่า หลวงพ่อโดวัดนามะตูม หลวงพ่อหลิมวัดน้อย เป็นต้น หลวงปู่เหมือน ท่านเป็นผู้ที่มีคุณูปการต่อการศึกษาของลูกหลานชาวชลบุรีอย่างมาก เพราะท่านเป็นผู้ที่ก่อตั้งโรงเรียนวัดกำแพง เพื่อให้ลูกหลานชาวชลบุรีได้มีการศึกษา เพราะในสมัยนั้นก็ยังมีโรงเรียนอยู่ไม่มากนัก ตั้งแต่ปี พอศสองพันห้าร้อย ท่านก็ได้รับหน้าที่ปลุกเสกน้ำพระพุทธมนต์ ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ตอนปีใหม่ รวมถึงวัตถุมงคลแก่ชาวชลบุรีมาทุกปี เป็นเวลาอันยาวนาน จนทำให้ผู้คนมีความปรารถนาอยากได้วัตถุมงคลของท่านไว้ติดตัวเพื่อป้องกันตัวให้แคล้วคลาดจากภยันตรายและเป็นสิริมงคลกันเป็นจำนวนมาก หลวงปู่ท่านจึงจำเป็นต้องสร้างพระปิดตาและวัตถุมงคลต่างๆ เพื่อแจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ลูกหาและประชาชนที่ต้องการ โดยพระเครื่องของท่านนั้น ผู้ที่อยากได้จะต้องไปขอในกุฏิของท่านเท่านั้น สำหรับพระปิดตาของท่านที่สร้างไว้ และยังพอหาได้ในปัจจุบันก็อย่างเช่น พระปิดตารุ่นแรก เนื้อผงพุทธคุณ คุกรัก ปิดทอง หลังยันอุ และเนื้อผงคลุกรัก โดยพระปิดตารุ่นแรกนี้จะผสมผงเก่าของหลวงปู่เจียมมากที่สุด พระปิดตารุ่นปี สองห้าศูนย์หนึ่ง นี้ ด้านหลังจะมีปริศนาธรรมอยู่ คือมีจุดสามจุด ซึ่งเป็นปริศนาธรรมที่ต่อเนื่องกันมาของพระเกจิในจังหวัดชลบุรี ซึ่งสามจุดจะหมายถึงพระรัตนตรัย หรืออย่างเช่นของ พระอาจารย์องค์อื่นอย่างเช่น หลวงพ่อปานวัดเครือวันซึ่งมีพระปิดตาหลังหนึ่งจุดซึ่งก็หมายถึงพระพุทธ พระปิดตาปี สองห้าศูนย์สอง รุ่นนี้จะมีศิลปะและพิมพ์ทรงคล้ายกันกับรุ่นแรกมาก แต่ก็มี เนื้อผงพุทธคุณด้วย เราก็มีวิธีการที่จะแยกออกจากกันได้ ด้วยการ ดูดังนี้ครับ ขนาดขององค์พระ จะเล็กกว่ารุ่นแรกนิดหน่อย ด้านหลังที่เป็นยันนั้น จะตื้นกว่า พระปิดตาปี สองห้าศูนย์สาม ปีนี้จะเปลี่ยนศิลป์เป็นแบบหน้าพู่หลังเจียม พระปิดตาศิลป์นี้จะสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ จนถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ พระปิดตาหลังตะแกรงปี สองห้าสองสอง พระปิดตาปี สองห้าสองสอง และ สองสาม ใช้พิมพ์เดียวกันนะครับ พระเครื่องของท่านทุกรุ่น ล้วนมีพุทธคุณสูงล้ำทั้งทางด้าน เมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย หลวงปู่เหมือนท่านมรณภาพ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สิริอายุรวม เก้าสิบสอง ปี พรรษา เจ็ดสิบเอ็ด และในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงพระราชทานเพลิงศพ ในวันพระราชทานเพลิงนั้น เมื่อไฟพระราชทานมาถึง ก็ได้เกิดพายุกระหน่ำอย่างรุนแรงจนไม้ใหญ่หักล้มลง แต่เพียงครู่เดียวก็สลายลงไป สร้างความเสียหายทั่วบริเวณวัด ที่น่าอัศจรรย์ก็คือ เครื่องประดับประกอบเมรุไม่มีอะไรเสียหายเลย แม้กระทั่งพวงหรีดหรือดอกไม้ที่บูชาในแจกัน